ในซอยเท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
โอเคไป ไม่คุณเราลืมเอาเงินมานะ
โอ้มามุกนี้อีกแล้ว สแกนจ่ายก็ได้ครับ
เราลืมโทรศัพท์ไปที่ทำงานนะ
นั่งปีกันไปเลยไป
ว่าเลยเดี๋ยวคุณไปคืนไปเอาที่ห้องได้ไหมอะไปส่งเราที่ห้องอะ
ไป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 
ตามพี่ขึ้นไปบนห้อง เธอรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มานะ
ได้ครับนานเท่าไหร่ก็รอได้ครับ
เอาคุณรับนี่ไปแทนค่ารถแล้วคุณก็กลับไปได้ละ
อะไรกันเนี่ย ที่คุยไว้ไม่เหมือนที่คุยไว้เลยนี่หว่า
เอ้าก็เราตกลงกันแล้วว่าจ่ายอย่างอื่นแทนค่ารถก็ได้นี่รังนกกิมนะแพ็คนี่หลักร้อยเลยนะ
โธ่อะไรวะเสียรู้อีกแล้ว แต่ก็ยังคุ้มวะจึงได้ลองนกกินไปกิน